สวัสดียามมื้อเช้าจ้า มื้อนี้ วันนี้ก็หนาวเหมือนเดิมค่ะ มื้อนี้เคซี่เข้าสวนกับคุณแม่ ตื่นแต่เช้ามากินข้าวนำคุณแม่ มื้อนี้แล้วก็เข้าสวนจ้า มาเอาผักจ้า ไปให้ลูกค้า ไปแถมให้ลูกค้า ผักสดๆเลย ไปดูคุณแม่กำลังทำอะไร หนูมาเก็บผักอัน อะไรนะแม่ ผักหอมเปรย์ มาเอาผักหอมเปรย์จ้านะคะ หอมเปรย์บ้านนะคะ นี่เห็นบ่นี่ หนูก็เอากรรไกรมาตัด เคซี่ก็เอากรรไกรมาตัดทีละใบทีละใบค่ะ นะคะ มื้อนี้ส่งสีหนาวๆอีกแล้วนะคะ อุ้ย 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 ปลูกบ่พอเดือน ดูค่ะ ดูผลผลิตของเรา อุ้ย คือเป็นตาสะออนแท้ ปลูกบ่พอเดือนเลยนี่ เห็นพ่อกับแม่เพิ่นปลูกจะไม่ถึงเดือนเลยนะคะ นี่เห็นบ่นี่ ได้กินแตงกวาแล้ว ดินที่นี่ชุ่มฉ่ำนะคะ ดินดีนะ ปื้อ เห็นบ่ ที่ไปซื้อนำกันกับแม่เนี่ยประมาณเดือนหนึ่งได้บ่แม่ น้องภูมิ Good morning พา FC มาดู มาชมสวนซิ มารีวิวซิ มารีวิวซิว่าน้องภูมิมีอะไรที่สวนน้องภูมิ บอก FC ซิ สวัสดีครับหรือยัง
สวัสดีครับ FC
ว้า บ้านคริสต์มาสนะ อันนี้คืออะไรนี่ รีวิวพา FC ชมสวนสิครับ
อันนี้แตงกวานะครับ ยังไม่ถึงเดือนเลยมันก็ใหญ่แล้วครับ
ลูกใหญ่เนาะ
ครับ
แตงกวาผัดอร่อย อุ้ย แตงกวานะคะ อันนี้ก็ปลอดสารจ้า ป้า คืองามแท้เนาะ มาดูด้านนี้ค่ะ คุณแม่ทำอะไรไม่รู้ ถ้าเสียผักไปขายจ้า เดี๋ยวป้าเคจะไปตัดอันใบหอมเปรย์ก่อน
นั่นหอมเปรย์นั่น
พูดน่ะ เยอะแยะ อ่ะ น้องภูมิมาถือไว้ให้ป้าหน่อยเร็ว แตงกวาอันใหญ่จังเลยนี่ อ่ะ มาถือเร็ว โอเค จะตัดใบหอมเปรย์ น้องภูมิถือไว้แบบนี้ แล้วก็คุยสิแบบนี้
มีแต่หมากเคี้ยหน่อยๆ พุ่นน่ะ เคี้ยหน่อยๆ มีแต่หน่วยพุ่นเด้ เห็นไหมน่ะ
เห็นไหมคะ
ครับ
เว้าแบบนี้ เว้าไปนั่ง แล้วก็ดูป้าเคก่อน ป้าเคกำลังทำอะไรก็บอก FC เพิ่นก่อน
ดูป้าเคตัดเองหอมเปรย์
ดูป้าเคตัดหอมเปรย์นะคะ ป้าเคตัดเก่งมากเลยครับ
เป็นหอมเปรย์บ้าน ใส่ส้มตำนี่หอมมาก แล้วก็พรีเมียมนะคะ ผมก็ไปยืน
มื้อนี้ตำส้มบ่นี่
ตำตัวเนาะ ก็ว่าหนูไปซื้อของมาแล้ว มันก็ยังไม่ได้ขายหมด
ก็ว่าเดี๋ยวพัก หมู่บ้านผู้ใดมานำ
เขามากินตำบักหุ่ง
เพื่อนบ้านใด
หมู่อีการหมู่มันบ้านนั่น อันนี้ยังก่อบ้านนั่น น้องหัวงัวกับหมู่เขานี่แหละว่าแต่ว่ามันเรียนอันเกิดมันเรียนคนละชั้นกับไม่เรียนหอนำกัน เรียนสากก็ปีหนึ่ง สาวอันไหมมาแต่ระยอง มากินตำบักหุ่งฮอดค่ำ หาหกครกพุ่นตรงนั้นอุดหนุน
โอ้โห
แล้วก็นั่งอยู่หั่น สวัสดีค่ะ นี่เห็นไหมเห็นไหมอันนี้คือผักหอมเปรย์บอก FC สีหอมเปรย์ก็คือ
อันนี้คือผักหอมเปรย์นะครับ
ก็รู้ เราตัดเอาแบบนี้เราไม่ได้ซื้อปกติเราก็ซื้อแหละแต่ว่าของคุณแม่พรีเมียมเป็นผักหอมเปรย์บ้านเนาะ
ครับ
ใส่ส้มตำแล้วมันอร่อยมากค่ะน้องภูมิต้องตัดเอาแบบนี้
เกิดมาจากธรรมชาติ
แม่ย่าจะเสร็จตอนไหนปู่ลาก็เราจะกินข้าวด้วยนะ
เฮ็ดไปเลยบ่ต้องรอเพราะว่าบ่ได้ว่าค่ะ เวียกหลาย
นะคะ เรียกเยอะมาก
ถ้ากินพร้อมกันบ่ได้
นะคะแต่พา FC เดินไปดูด้านนู้นเลยไปรีวิวก็พูดไป
จอดเลยว่าเอามาหน่อยแต่ตัดไปรถไปยัง เรียนยังเข้าไป
ตัดให้หมด
ไม่มัน ต้องเลือกเอา
กินเลยกินเลย มันไทยอันนี้
กำลังถ่ายคลิปกับป้าเคอยู่
FC เพิ่นอยู่
กำลังถ่ายคลิปกับป้าเคอยู่
เดี๋ยวให้ได้8 นาทีก่อนครับนะวันนี้ได้อะไรบอก FC ซื้อได้อะไรกินวันนี้นะ
วันนี้ได้กุ้งกินครับ
โอ้เหรอครับ
ครับ
ผู้พ่อเอเอามาให้ ซื้อมาแล้วก็ตุ๋น
กุ้งพ่อเอซื้อมาแล้วก็นึ่งใช่ไหม
ครับ
อันนี้ผักหอมเปรย์บ้านบอก FC ว่าป้าเคเอาไป
ตัดเอาตัวมือไว้อยากกินแบบนี้
ใส่ตำยั่วๆ
ตัดเอาหลายๆ
อันนี้หอมเปรย์บ้านจ้าหอมเปรย์บ้านมันดีนะคะ FC มันหอม
หอมหอม
พาไปดูคุณย่าด้านนู้นไป ดูคุณย่าไปถามคุณย่าทำอะไร
คุณย่าทำอะไรครับ
ย่าล้างผักครับย่าจะเอาผักไปขาย FC เอาไหม ซื้อไหม <laughs> จะส่งไปให้ กินกรอบๆเนี่ย FC เอ้ยล้างผักก่อนเนี่ย ล้างให้สะอาดเนี่ยนะคะ <laughs> ให้หลาน ภูมิไปขายให้ไปไหม ฮะ
ขี่รถไฟฟ้าไปขายติ
<laughs>
ขี่ขายอ้อมบ้าน
เดินเอานี่แหละ
ไปพูดไปหาขายผักตรง
ไปขายเป็นไหมไม่ขายอยู่ขายอยู่กับบ้านเราก็ได้ ขายให้แม่หญิงแม่จะเอาไปส่งแม่หญิง ไปตลาดบ่มื้อนี้ ขายอยู่บ้านเฮาเฮียนเฮาก็บ่อึดกูสิมาหาซื้อ ยาบ่ได้กินยาเอง
ตามป้าเคไปเลยครับ
ตรงนี้ก็มี
ตรงนี้ก็มีนะครับ นี่
วันนี้ไม่ไปโรงเรียนใช่ไหม
ครับ วันนี้วันเสาร์ครับ
ไม่อยากกินตำส้มป้าเคเหรอ
อยากครับ
ตำยั่วๆ ป้าเคจะต้องได้ไปซื้อหมูยออีกเลย
หมูยอหมดแล้วเหรอป้าเค
หมูยอหมดแล้ว มันไม่ได้ซื้อมาเยอะหรอก ของมันแพงลูก เมื่อเช้าก็แพง พริกก็ขึ้นราคาแล้ว ขายไปอย่างนั้นแหละ โอ้ย ดีกว่าอยู่เฉยๆ ถ้าเราอยู่เฉยๆ เราก็ไม่มีรายได้ไงลูก จะเอาเงินที่ไหนใช้ อย่างน้อยขายส้มตำเราก็ได้กินไง เห็นไหม มีมะเขือด้วยนะคะ ได้กี่นาทีแล้ว ป้าเคจะพาไปกินข้าว
6 นาทีแล้วครับ
เอ้า ทำไมรู้ว่า 6 นาทีแล้ว เราจะพา FC เราไปดูว่ากินข้าวกับอะไร เห็นไหมนี่ ไปเดิน พาเดินไปหาปูหลาหน่อยนะ เดี๋ยวป้าเคจะบอก นี่ เห็นไหม อันนี้คือพืชผักสวนครัวครับ
อันนี้คือพืชผักสวนครัวครับ
มีอะไรบ้างก็ชี้ๆ บอก FC สิลูก ตรงนู้นเป็นแบบนั้น ตรงนั้นเป็นแบบนี้ น้องภูมิเรียนเก่งไหมนี่
เก่งอยู่ครับ อันนี้คือต้นมะละกอนะครับ
สวนกินได้ครับผม
สวนกินได้ครับ กินได้ทุกอย่างเลยครับ นี่ ย่าเป็นคนปลูกครับ
น้องภูมิเป็นคนกินใช่ไหม
ครับ
ป้าเคเป็นคนเก็บใช่ไหม
ครับ
ต้องเอา มันหอมดี เวลาใส่กุ้งใส่ปูนะภูมิ ตื่นมานี่แปรงฟันล้างหน้าหรือยัง
ยังครับ
หนาวอยู่เนาะ หนาวไหมขอนแก่น บอก FC สิครับ
ขอนแก่นหนาวมากเลยครับ FC
บรรยากาศดีดี เรียบร้อยแล้วนะคะ ผักมันมีหนามด้วยนะภูมิเนาะ
ครับ
ปลูกผักสวนครัวไม่รู้ก็โอดร้องเป็นไหม
ไม่ครับ
<laughs> คุณย่าร้องเพลง ตัดเอาแบบนี้แล้วลูก ไม่ได้เอาอะไรมากมายหรอก มันมีหนามอะ ไป เราไปกินข้าวกัน บอก FC
FC ครับ น้องภูมิจะไปกินข้าวแล้วนะครับ
ถือโทรศัพท์นิ่งๆ เวลาน้องภูมิถือโทรศัพท์ มากินข้าวก่อนนะคะ ได้แล้วนะคะ นี่ หนาวมากเลยนะคะ อันนี้คือหอมเปรย์ ไม่ค่อยได้ใช้เยอะ โรยหน้าเฉยๆค่ะ ไป 9 นาทีแล้ว บอก FC หน่อย สำหรับคลิปนี้แค่นี้นะคะ
สำหรับคลิปนี้แค่นี้นะคะ บ๊ายบาย
ครับผม
โอเค ย่างข้างพี่
นี่เด้ ย่างทางนี้ก็ได้ไป